สวัสดีเวลาเช้าและสวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้องวันนี้เป็นวันที่1มกราคม2022เป็นวันปีใหม่นะครับก็ขอพี่น้องทุกท่านมีความสุขสันต์ในวันปีใหม่นะครับและก็สำหรับเราก็เป็นวัน เฉลิมฉลองแม่พระ เป็น มารดาของพระเป็นเจ้าด้วยก็คือวันฉลองพระนางมารีพระชนนีของพระเป็นเจ้านะครับสำหรับบทอ่าน ในวันนี้ที่เราจะนำมาอ่านนั้นก็เป็น บทจดหมายของนักบุญอาทานัสพระสังฆราชในหัวข้อก็บอกว่าพระวจนาถทรงรับธรรมชาติของเราจากพระนางมารีนะครับก็มีบท อ่านแล้วก็บทความรู้ต่างๆเขียนไว้ว่าดังนี้ ท่านอัครสาวกกล่าวแก่เราว่าพระวจนาถได้ทรงรับเอาเชื้อสายของอับราฮัมมาเป็นของพระองค์และดังนี้เองพระองค์ก็ทรงเป็นเหมือนพี่น้องในทุกอย่างดังนั้นพระองค์จึงทรงรับเอากายเหมือนร่างกายของเรานี่แสดงถึงบทบาทของพระนางมารีพระนางจะต้องเตรียมพระองค์ ให้ทรงรับเอากายเหมือนเรา ไว้เป็นของพระองค์เอง เมื่อถวายเป็นเครื่องบูชาเพื่อเรา เพื่อถวายเป็นเครื่องบูชาเพื่อเราพระคัมภีร์กล่าวถึงการให้กำเนิดองค์พระบุตรว่าพระนางทรงหุ้มห่อพระองค์ด้วยผ้าอ้อม พระถันของพระนาง ที่เลี้ยงพระองค์มีบุญนักหนา ได้มีการถวายเครื่องบูชาเพราะพระกุมารเป็นบุตรหัวปีของพระนางทูตสวรรค์คาเบรียลแจ้งข่าวการบังเกิดของพระองค์ด้วยถ้อยคำที่ชัดเจน ท่านไม่ได้กล่าวว่า ผู้ที่จะเกิดในท่าน เพื่อหลีกเลี่ยงจากการทำให้รู้สึกว่าร่างกายนั้นได้ถูกนำเข้าไปในครรภ์ของพระนางท่านกล่าวว่า ผู้ที่จะเกิดจากท่าน ฉะนั้น เรารู้ได้โดยอาศัยความเชื่อว่าพระกุมารนั้นถือกำเนิดในพระนางและจากพระนาง โดยทรงรับธรรมชาติร่างกายของร่างกายของเราโดยทรงรับธรรมชาติของเรา และถวายเป็นเครื่องบูชาพระวจนาถ ต้องทรงทำลายธรรมชาติของเราให้หมดสิ้น และทรง สวมธรรมชาติของเราด้วยธรรมชาติของพระองค์เองดังที่พระองค์ได้ทรงดลใจคัสสาวกกล่าวว่าร่างกายที่เปื่อยเน่านี้ต้องสวมใส่ความไม่เปื่อยเน่าและร่างกายที่รู้ตายนี้ต้องสวมใส่ความไม่รู้ตาย นี้ไม่ใช่การกระทำเพื่อแสดงออกภายนอกเท่านั้นดังที่บางคนคิดเห็น ไม่เป็นเช่นนั้นเลยพระผู้ไถ่ของเราทรงรับเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงและจากนี้มนุษย์ทุกคนจึงได้รับความรอด ความรอดของเราไม่ใช่เรื่องคิดประดิษฐ์ขึ้น แต่และไม่เพียงแต่ให้ผลฝ่ายร่างกายเท่านั้นแต่ความรอดของมนุษย์ทั้งครบคือทั้งฝ่ายกายและวิญญาณ ฝ่ายร่างกายซึ่งได้รับมาจากพระวจนาถเอง ผู้ที่เกิดจากพระนางมารีจึงเป็นมนุษย์โดยธรรมชาติสอดคล้องกับที่มีกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระกายของพระเป็นเจ้าเป็นร่างกายที่แท้จริงเป็นร่างกาย ที่แท้จริง เพราะเป็นร่างกายเหมือนของเราท่านเห็นไหมว่าพระนางมารีเป็นพี่สาวของพวกเรา เพราะเราทุกคนถือกำเนิดจากอาดัม ตามคำของนักบุญยอห์นที่ว่าพระวจนะทรงรับเอากาย มีความหมายเช่นเดียวกับ ประโยคที่คล้ายคลึงกับนักบุญเปาโลที่ว่าพระคริสต์เจ้าทรงรับการถูกสาปแช่งเพื่อเราร่างกายของมนุษย์ได้รับการยกย่องสูงขึ้นโดยการสนิทสัมพันธ์และเป็นหนึ่งเดียวกับพระวจนะจากสภาพที่รู้ตาย กลับเป็นสภาพไม่รู้ตายแม้เป็นร่างกายที่มีชีวิตก็กลับเป็นจิต และถูกสร้างมาจากดินก็ได้ผ่านประตูสวรรค์ แม้เป็นพระวจนะทรงรับเอากายจากพระนางมารีพระตรีเอกภาพก็ทรงเป็นพระตรีเอกภาพโดยไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลง ทรงครบบริบูรณ์เสมอ เรายอมรับตามที่พระศาสนจักรสอนว่า พระตรีเอกภาพทรงเป็นหนึ่งเดียวสูงสุด พระเป็นเจ้าเดียวพระบิดาของพระวจนะ ครับพี่น้องก็เป็น เรื่องราวที่ตอกย้ำซ้ำมานะครับนักบุญอาธานัสพระสังฆราชก็ได้ เขียนย้ำถึงการ เป็นมารดาของ แม่พระเป็นมารดาของพระเยซูเจ้านั้นก็เป็นมารดาเหมือนกับแม่ทั้งหลายที่ เป็นมารดาของมนุษย์ทั่วไปนั่นเองนะก็ต้องการจะเน้นอีกว่า ร่างกายหรือว่าพระเยซูเจ้าที่จุติในครรภ์ของแม่พระนั้นก็เป็นมนุษย์ที่แท้จริงนะเพียงแต่ว่าการมาจุติมาบังเกิดในครรภ์ของแม่พระนั้นไม่ใช่เป็นการกระทำของมนุษย์แต่เป็นการกระทำของพระจิตเจ้าที่ของพระเบญเจ้าที่พระองค์โปรดให้เกิดขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วสภาพความเป็นแม่เป็นลูกความผูกพันระหว่างแม่พระกับพระเยซูเจ้าก็เหมือนกับมนุษย์ ธรรมดาทั่วไป เช่นกันแล้วก็แน่นอนเราก็รู้ยกเว้นสิ่งสำคัญก็คือพระองค์ไม่มีบาปพระองค์ปราศจาก มลทินต่างๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราฉลอง พระแม่มารีพระชนนีแห่งพระเจ้า ก็คือ ระลึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ที่ทรงเลือกและก็ให้เกียรติและก็ยกย่องแม่พระให้เป็นมารดาของพระเยซูเจ้าในภาคของความเป็นมนุษย์ในโลกนี้ และความจริงแล้วก็คือพระเยซูเจ้านั้นก็คือเป็นทั้งพระทั้งมนุษย์ด้วยแต่ว่าแม่พระก็รับหน้าที่ในการเป็นมารดาเป็นแม่ภาษามนุษย์เป็นแม่ฝ่ายเนื้อหนังให้กับพระเยซูเจ้าในความเป็นมนุษย์ของพระเยซูเจ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นข้อความเชื่อ ที่เราได้มั่นใจแล้วก็เชื่ออย่างนั้นเราจึงให้เกียรติเราจึง ถือว่าแม่พระนั้นเป็นผู้ที่ทรงบุญ ที่มีความมีบุญ ยิ่งใหญ่และเราก็ เป็นคาทอลิกเราก็เทิดเกียรติแล้วเราก็ให้เกียรติกับพระแม่มารีในฐานะนี้แต่ว่า อย่างไรก็ตามพระแม่มารีก็คือเราก็ไม่ได้ถือว่าพระนางเป็นพระเป็นเจ้านะครับพระเป็นเจ้าก็ยังคงเป็นพระบิดาพระบุตรและพระจิตแต่ว่าแม่พระได้เป็นมนุษย์ที่ได้รับเกียรติสูงสุดในบรรดามนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้นะครับ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเทอญ